พี่น้องเกษตรกรขาบิ๊กแจ๊สลุยถึงที่ไปถึงสวนเมื่อกี้ไปสวนของคุณลุงพจน์แล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัด จันทบุรีนะคะอำเภอท่าใหม่นะคะ แล้วคุณลุงบอกว่าคุณลุงไม่ได้ใช้คนเดียว คุณลุงบอกว่าให้ลูกให้หลาน ให้เพื่อนบ้านใช้ด้วยและที่สำคัญวันนี้ เราก็ต้องบุกมาถึงที่เพื่อให้ได้ดูกันชัดๆว่าใช้จริงหรือเปล่าและพี่น้องเกษตรกรขาพอดีเลยว่ามาถึงสวนของลูกชายคุณลุงเนี่ยกำลังตัดทุเรียนพอดีคุณลุงขา
ว่าไง
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้น
<laughs> พี่น้องเกษตรกรคุณลุงหล่อไหม
เออเออเออ
<laughs> คุณลุงหล่อมากคุณลุงนี่สวนของลูกชายใช่ไหม
สวนลูกชายครับ
ที่คุณลุงบอกว่าคุณลุงให้ลูกชายใช้ด้วย
ครับครับ
ค่ะ ทั้งหมดกี่ไร่ครับพื้นที่นี้
ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งลูกชายลูกสาวมีอยู่7 ไร่
7 ไร่ในบริเวณนี้
ในบริเวณนี้
แล้ววันนี้พี่เจษโชคดีมากเลยอ่ะ
โชคดีที่มาได้คงจังหวะเขาตัดทุเรียนนะ
<laughs> ได้จังหวะตัดทุเรียนคุณลุงแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เจษจะมาตัดทุเรียนด้วยเลยรับทุเรียนรับเตรียมพร้อมมาแล้วเตรียมพร้อมมาแล้วนะพี่น้องเกษตรกรขาสนุกสนานมากเลยเราเห็นมาเนี่ยคลึกคลื้นมากนะคะ
เอออ่า
ทั้งคนตัดคนรับคนเข็นเจ้าของสวนสนุกสนานนะคะ บรรยากาศก็ดีไม่ได้ร้อนนะคะ พี่น้องเกษตรกรอ่ะเดี๋ยวบิ๊กเจษจะพาลุยไปเที่ยวรอบๆสวนเลยว่า
เออ
บรรยากาศสวนจะเป็นยังไง และการตัดทุเรียนรับทุเรียนนี่จะเป็นยังไงอ่ะไปกันเลยค่ะ โอ้โห ดูรับของดูรับกัน
ดูวิธีรับวิธีตัดเขา
โอ้โห
จะทำดังๆ <laughs> ที่รับที่ตัด
<laughs> อัน นี้คือมันดังด้วยไอ้นี่ของมัน
ดูเปียเขาดังกับเปียเขา
โอ้โห
ถักเปียไว้ให้มันน้ำพวก
ทำไมต้องถักเปียคะทำไมต้องถักเปียให้มันมีอรรถรสในการแบบเวลาโยนมาแล้วจะได้
ให้มัน มีเสียงมั่ง
ไม่ได้เงียบ
ใหม่
สนุกสนานสร้างความบันเทิงสร้างสีสัน
สวนข้างๆก็จะรู้มั่งว่าเขาตัดอยู่ตรงไหนกัน
ว่าโอ้ นะ อ๋อนี่คือเทคนิคของคน
สวนข้างๆเนี่ย เทคนิคของเขาเทคนิคของเขา
แล้วเกษตรกรขาสนุกสนานมากเลยพี่เกตมานี่ตื่นเต้นมากเลยแล้วเยอะมากต้องบอกว่า ทุเรียนลูกสวยมากคุณลุง
สวยสวย
นะลูกสวยแล้วก้านใหญ่ก้านอวบเพราะว่าเขาต้องรองรับน้ำหนักและสวยมากหนามสวยนะคะผิวสวยมากใช้ทุกสูตรไหมคะคุณลุง
ใช้ทุกสูตรเริ่มตั้งทุกสูตร
ทุกสูตรเลยเริ่มจากดินเลย
เริ่มจากดิน
เริ่มจากนาลายพริกแผ่นดินสูตร1สูตร2แต่จนกว่าพอเริ่มออกดอกเพชรสลาก็3 4ยืนพื้นเลย
3 4
แล้วได้เอา2กับ3ยิงตรงที่ลูกไหม
ยิง
ยิงด้วยใช่ไหม
กัน
แตกต่างกับครั้งก่อนมากขนาดไหน
แตกต่างดิไอ้3
คือ
กับ 4ก็ทำใบแก่ไว้2งวดนี่3 กับ 4อ่ะใบแก่ไว้
ค่ะ ใช่3กับ4ใบแก่ไว้คือพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกเลยนะว่าคือคุณลุงเนี่ยนี่คือสวนของคุณลูกชายคุณลุงแต่คุณลุงก็ไม่ทิ้งนะคะด้วยความเป็นพ่อก็มาดูแลเพราะนั้นถามว่าทำไมลูกสวนลูกชายแล้วต้องสัมภาษณ์คุณลุงก็สัมภาษณ์คุณพ่อ ส่วนลูกชายนี่ไม่ค่อยกล้าออกกล้องเขิน
ไม่กล้าเอากล้อง
นะลูกชายก็ขับรถไปมาทุเรียนเยอะมากเลยพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ดูอยู่นะคะต้องพลาดไม่ได้เลยนี่คือผลผลิตผลงานของธรณีสยามของเรานะคะคุณลุงใช้ทุกสูตรก่อนหน้านี้นะคะสวนของคุณลุงก็มีปัญหาจากที่เราไปดูมาเมื่อกี้สวนของลูกชายนี่มีปัญหายังอยากจะสัมภาษณ์ลูกชายจังเลยแต่ลูกชายเขินกล้องใช่ไหม
เห็นกล้องเห็นกล้อง
สัมภาษณ์คุณพ่อแทนคุณพ่อ
บ้านของพ่อก่อน
สวนของลูกชายเนี่ยเป็นมีปัญหายังไงบ้างก่อนหน้านี้
มีปัญหามันก็เริ่มไอ้เป็นต้นเน่าไอ้ขนเน่าอะไรเขาเรียกมันลูกลาเข้า
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่ามีราชมพูด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
ต้นไหนคะคุณลุงต้นไหน
ภาพ
เดี๋ยวพาไปเลยเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรพาไปดูเลยเดี๋ยว หายแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
มันอีกทีมันยัง
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะ อ๋อคือช่วงนี้ต้องบอกว่าต่อให้เราต้องใช้ยากำจัดป้องกันแต่ด้วยสภาพอากาศที่ปิดอย่างเงี้ยคุณลุงแปรผันแปรปรวนตลอดเพราะนั้นมันก็ต้องมีเกิดขึ้นมาใหม่บ้างแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดูแลรักษาป้องกันเขาไปเรื่อยๆนะคะเพราะพวกนี้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ
ครับครับ
พี่น้องเกษตรกรขาและนี่คือต้นที่คุณลุงบอกว่ามีปัญหานะคะ ราชมพูพี่น้องเกษตรกรขาราชมพูนะคะเกิดจากธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันนะคะถ้ายังไม่เป็นเนี่ยท่านสามารถป้องกันได้โดยการใช้นารายพริกแผ่นดินนะคะปรับสภาพดินหรือใช้ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ฉีดพ่นไว้นะคะสามารถฉีดได้ทุก3วันหรือ4วันนะคะเพราะราพวกนี้มันจะมาทางอากาศนะคะแต่เมื่อโดนแล้วนะคะมันไม่ได้เป็นอากาศนะมันทำให้ต้นไม้ของท่านเสียได้มีปัญหาได้ตายได้ถ้าท่านยังรักษาไม่ได้นะคะถ้าท่านปล่อยปละละเลยเพราะนั้นเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สมีวิธีแก้ปัญหาสำหรับใครที่มีปัญหาเชื้อรานะอย่างเช่นต้นนี้ราชมพูนะคะต้นป่วยหนักมากวิธีการรักษาง่ายๆพี่น้องเกษตรกรขาเอานารายพริกแผ่นดินนะคะผสมน้ำใส่ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้คนให้เข้ากันให้หนืดนะคะให้มีความเข้มข้นแล้วเอามาทามาป้ายที่แผลได้เลยมาทามาป้ายให้หนาเลยนะคะทำแบบนี้นะคะใครที่ต้นเป็นแผลนะคะน้ำไหลออกแล้วเอานารายพริกแผ่นดินผสมกับผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้คนคลุกเคล้าให้มันเข้มข้นแล้วเอามาปาดป้ายเลยนะคะทำแบบนี้ทุก3วันหรือทุก7วันแล้วมาดูนะคะพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวแผลเขาจะดีขึ้นแผลเขาจะแห้งขึ้นแล้วต้นไม้ที่เกิดแผลเนี่ยเขาจะสร้างเนื้อของเขาโดยธรรมชาตินะคะแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะทางดินเราก็ต้องอย่าลืมที่จะปรับสภาพดินด้วยเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรอยู่นะคะหากมีปัญหาเชื้อราก็ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้แก้ปัญหาให้ท่านไม่ว่าราชมพูราสนิมราน้ำค้างราอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกๆรานะคะผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้แก้ปัญหา พี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่บอกนะต้นนี้เริ่มดีขึ้นแล้วแต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่บอกรักษาหายแล้วและต้นเริ่มสมบูรณ์ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราบิ๊กแจ๊สพาไปดูกันเลยนะคะคุณลุงบอกว่าต้นนี้รักษาหายแล้วจนสมบูรณ์
รักษาหายแล้วต้นปูนเนี่ยเปลือกไม่เหลือแล้วเนี่ยเหลือแตะแก่น
คุณลุง เหลือแต่แก่นเปลือกไม่เหลือแล้วใช่ไหม
เปลือกไม่อะไรก็เหลือแต่แก่นแล้ว
คือตอนแรกก็เป็นแถวแถวนี้ใช่ไหมเพราะเขาต้องถากออกใช่ไหม
ใช่คือแล้วมันจะเป็นถากออกถาก
เขาต้องถากออกเพื่อทายา
ทายา
ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยคุณจุมสมบูรณ์แล้วคุณต้น
นี่ อันนี้มันหาย อันหายไปเป็นปีแล้วเนี่ยพอเกี่ยว
หายเป็นปีแล้ว นะคะ
อันนี้
โอ้พี่น้องเกษตรกรขาต้องค่อยๆรักษาค่อยๆดูแลกันนะคะ
ค่อยๆรักษาดูแลไป
นะคะเนี่ย นะคะแต่ยังไงพี่น้องเกษตรกรขาอย่าลืมที่จะต้องป้องกันไว้หายแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่ได้เพราะนั้น
แกขึ้นใหม่ได้
เราต้องป้องกันและ บำรุงรักษาไปเรื่อยๆนะคะอย่าชะล่าใจนะคะธรรมชาตินะคะเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเราเองต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่าทุเรียนนะคะระยะที่ให้ผลผลิตนะคะ ต้นนี้คือต้นที่กำลังเก็บเกี่ยวแต่ระยะที่ให้ผลผลิตก็คือเริ่มที่จะใบเพสลาดนะคะใครที่ปลูกทุเรียนนะคะธรณีสยามของเรานะคะขั้นตอนแรกนะคะหลังจากที่ใบเพสลาดแล้วนะคะสูตรทางใบฉันใช้นารายสูตร3และสูตร4นารายสูตร3ก็ทำให้สะสมอาหารใบแก่เร็วขึ้นแล้วก็เบ่งดอกออกมานะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะสูตร3กับสูตร4สามารถฉีดโฉบใบได้ทุก10วันหรือ15วันครั้งจนถึงขั้นเวลาเก็บเกี่ยวนะคะแต่ถ้าท่านอยากจะยิงที่ลูกโดยตรงอยากจะบำรุงที่ลูกโดยตรงก็ใช้นารายสูตร2กับสูตร3ผสมรวมกันฉีดพ่นที่ลูกที่ก้านโดยตรงแต่สูตรของเราก็คือรอให้ลูกเป็นเท่าไข่ไก่หรือไข่เป็ดก่อนฉีดทุก7วันแล้วเว้นก่อนตัด1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยสำหรับทุเรียนใหญ่ทุเรียนที่กำลังให้ผลผลิตต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะถ้าต้นไหนที่รัดใบอ่อน ถ้าต้นไม้สมบูรณ์ลูกไม่ร่วงดอกไม่ร่วงดอกที่ร่วงลูกที่ร่วงก็คือดอกที่ไม่สมบูรณ์ลูกที่ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาการดูแลทุเรียนนะคะไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครคิดแต่ต้องใช้ใจด้วยนะจ๊ะ คือสวยมากเลยนะเนี่ยรถลานะคะอยากให้ตากล้องดูเนี่ยมังคุด
ลดลา <laughs>
มังคุด มังคุดสวยมากใช้ด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
ดูมังคุด มังคุด
มังคุดพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกมังคุดนะคะช่วงนี้คือสูตร2สูตร3และสูตร4ได้เลยนะ2 3 4แล้วลูกสวยมากเลย
อันนี้ มันผลพลอยได้กับทุเรียนพอผสมยาตัวเดียวกันพอฉีดทุเรียนก็มังคุดใช้ได้เลย
ผลพลอยได้เนี่ยมันตวัดมาโดนหมดเลยพี่น้อง
พ่นไป แล้วพอ
สวยมากเลย
ฉีดทุเรียนทิ้งก็โดนมังคุดทิ้งก็แล้วผิวก็จะสวย
สวยมากเลยแล้วเขียวลูกเป่งมากเลยคุณลุงเนี่ยต้องใช้สูตร3 กับสูตร4สูตร2ด้วยเลยสูตร2สร้างเนื้อพี่น้องเกษตรกรขานาลายสูตร2เขาจะสร้างเนื้อขยายลูกขยายผลสูตร3จะช่วยเรื่องขั้วบำรุงขั้วบำรุงผิวให้ผิวมีความยืดหยุ่นไม่แตกแล้วก็ไม่ลดอัตราการร่วงสูตร4เขาจะทำให้มีรสชาติดีนะคะให้ลูกใหญ่น้ำหนักดีรสชาติดีอ่ะเดี๋ยวมาดูทุเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้
อันนี้ ไม่ใช่ใกล้จะสุกแล้ว ไปดูทุเรียน เดี๋ยวดูมังคุดใหม่
เดี๋ยวด้วยมาดูมังคุดเอามาทุเรียนก่อนหิวเลยคุณลุง
<laughs> ดูเลย
<laughs> เนี่ยชอบมากเลยมาที่สวนแบบนี้มีของกินหลากหลายเนี่ย
นี่30 กว่าปีแล้วต้นใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ตอนนั้น30 กว่าปีโอ้โหดู
30 กว่า
อมตะมากเลยนะคะคุณลุง
นะ
เฮ้ยดูขลังมากเลยนะ
สาขามันอยู่
เนี่ย30 กว่าปีพี่น้องเกษตรกรขาต้นนี้
ทีแรก ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่มันแถวนี้ยังไม่มียังเป็นยางยังเป็นนั่นอยู่
อ๋อ นี่ยังอ๋อต้นนี้ยังเล็กอยู่แต่ต้นนี้30 กว่าปีพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เนี่ยมันก็อายุพอกันแหละ
อันนี้พอกันนะ
3-4 ต้นเนี่ยอายุพอกันแต่ว่าต้นนี้มันไม่โตราคามันไม่โต
โอ้ ต้นนี้มันไม่ค่อยโตนะแต่ต้นนี้กิ่งก้านสาขาสวยมากเลยคุณลุง โอ้โห
การสาขาสวยแต่ลูกไม่ถูดกเท่าไหร่พี่นี่
คือต้นมันโตต้นมันอายุเยอะนะคะเขาไม่เหมือนคนนะคะคุณลุงต้นอายุเยอะเราก็ต้องบำรุงเขาหน่อยเนาะเพราะเขาให้ผลผลิตมาเยอะแล้วนะคะเราอยู่ได้แค่นี้ก็ถือว่า โอ้สุดยอดมากเลยต้องกราบนะคะคุณแม่ค่ะ
ยอด กราบขอเลข <laughs> ขอเลข
<laughs> กราบจริงๆนะคะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวต้องไปดูพี่น้องเกษตรกรเขากำลังตัดสนุกสนานเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สจะ พาไปดู นะ คุณลุงคาดว่า ได้ผลผลิตแตกต่างกับปีรอบที่แล้วขนาดไหน
มันน่าจะได้เยอะอยู่น่า
คือจำนวนลูกเยอะขึ้นนะ
มันก็อยู่ใหญ่สวยอ่ะเนี่ยมัน
จำนวนลูกเยอะขึ้นแล้วก็ใหญ่เนี่ยขั้วเหนียวเนี่ยขั้วเหนียวต้องบอกเลยพี่น้องเกษตรกรขานี่คือขั้วเหนียว
ใหญ่สวย
เราใช้สูตร3สูตร3เนี่ยเขาจะบำรุงขั้วให้ขั้วเหนียวขั้วใหญ่นะคะขั้วอวบเหมือนบิ๊กแจ๊สเลย <laughs> แล้วก็ลูกนั้นหนามคุณลุงหนามแตกต่างกับเมื่อก่อนไหมกับรอบที่แล้ว
น้ำสวยน้ำสวยนะเนี่ยน้ำสวย
หนามสวยนะ หนามสวยแล้วลูกหนักด้วยนะคะนี่คือลูกชายคุณลุงนะคะไม่กล้าออกกล้องไม่กล้าให้สัมภาษณ์สวยมากสวยมากดูก้านพี่น้องเกษตรกรขาเพราะน้ำหนักเขาเยอะเพราะน้ำหนักเยอะสำคัญมากเลยก้านต้องรองรับน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็
น้ำสวยเลย
โอ้สวยมากนะ
นี่4 โลเนี่ย
อันนี้4 โลใช่ไหม
4 โล
เข่งนี้เท่าไหร่คะ
เข่งนี้ฮะประมาณตอนนี้ประมาณ 53 52 53 กิโลทั้งเข่งนี้
อืม อืม
นี้
โอ้พี่น้องเกษตรกรค่ะใหญ่มากหนักมากคุณลุงนี่เท่าไหร่เนี่ยกี่กิโลเนี่ย
สองลูกนี้ประมาณ16 โล
16 โลนะเพราะเนี่ยหนักมากหนักกว่าข้าวสาร5 กระสอบเกิน5 กระสอบไม่ใช่5 โลหนักมากจริงๆพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เขาก็ข้าวสารกระสอบ15 โลเนี่ย
โอ้ หนักจริงๆโอ้พี่น้องเกษตรกรสวยมากเอา insert อยากให้ insert พี่น้องเกษตรกรค่ะนี่คือผลงานของธรณีสยามนะคะนี่คือผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ธรณีสยามของเราพี่น้องค่ะดูสิ อลังการงานสร้างมากๆนี่ผลผลิตพี่น้องเกษตรกรค่ะไม่อยากจะพูด อยากจะเป็นของบิ๊กแจ๊สเหลือเกิน อยากจะเป็นข้าวของ อยากจะเป็นข้าวของ อยากจะจับจองเป็นของตัวเอง อยากจะกินให้อิ่มหนำสำราญไปไหนไม่รอดกันเลยทีเดียว พี่น้องเกษตรกรขานี่คือผลผลิตของธรณีสยามนะคะ ใครที่ปลูกทุเรียนหรือปลูกผลไม้อะไรอยู่นะคะ อยากให้ผลผลิตดีนะคะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็ต้องใช้ธรณีสยามนะ ดูสิคะพี่น้องเกษตรกรขาละลานตาไปหมดเลยนะคะ เจ้าของสวนก็แอบอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะไม่กล้าให้สัมภาษณ์นะพี่น้องเกษตรกรขาใครสนใจนะคะ อยากจะใช้ธรณีสยามของเรานะคะ ของเราเน้นใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้แล้วดีนะคะ ก็ต้องบอกต่ออย่างคุณลุงนะคุณลุงพจน์ใช้ดีก็ให้ลูกให้หลานให้น้องสาว ใช้เพื่อนข้างๆสวนใช้นะคะ บอกได้เลยว่าผลผลิตดีกว่าทุกปีนะคะ ไม่ว่าจะ จำนวนลูกจำนวนผลแล้วก็ต้นที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ คุณลุงขาไหนๆเข้ามาแล้วมายืนตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์กันเลย คุณลุงคิดว่าดีกว่าปีที่แล้วยังไงไม่เป็นไรอ่ะดูจ้ะ
ดีกว่าปีที่แล้วรู้สึกว่า มันได้ ป่า30-40%อ่ะได้เกินไปเยอะ
เกินจากปีที่แล้ว 30-40%
ครับครับ
ดูจำนวนลูกนี่คือแบบโอ้มันไม่ได้หนาแน่นขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
และขนาดก็ใหญ่ขึ้นด้วย
ขนาดใหญ่ขึ้นลูกใหญ่สวยนะปีนี้ลูกใหญ่สวย
เนี่ย คุณลุงอยากได้ <laughs> อยากได้ไปฝากพี่น้องเกษตรกรจังเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะอ่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างนะคะ
<laughs>
คุณลุง
ฮะก็อยากจะ ไม่อยากฝากอะไรว่าแต่ลองใช้ดูกันแล้วกันลุงใช้มาแล้วก็ถือว่าดีใช้ได้ได้ผลอ่ะ3-4ก็ใบแก่ทันใจลูก
ค่ะ 3-4 ใบแก่ทันใจเลยนะ
ลูกไม่งอไม่บิดอะไร3-4
นะฮะ
อันนี้ไอ้2กับ3ก็ฉีดลูกก็โตดี
พี่น้องเกษตรกรขานี่ที่เห็นนี่ยังไม่หมดนะที่พี่แจ๊ด
หมดยังเหลืออีกเยอะ
เห็นเนี่ยยังคาต้นอยู่เยอะเลยนะคะ
ยังอยู่มาต้นเยอะ
อยู่ที่ต้นเยอะใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับอยู่ต้น
โอ้นี่ขนาดยังเก็บไม่หมดนะพี่น้องเกษตรกรค่ะโอ้โหเพราะนั้นใครที่อยากจะใช้ธรณีสยามของเรานะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะโทรมาด่วนๆเลยวันนี้บิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านไม่ว่าท่านจะปลูกทุเรียนพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ
ยัง
0949925458 ย้ำอีกครั้ง 0949925458 หรือโทรปรึกษาทีมงานก็ได้นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง